เดี๋ยวจับพร้อมยังพร้อมยังพวกนี้พร้อมยังพิมพ์บอกแชทหน่อยพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
โอเค เดี๋ยวจับเวลา5 วิ
ตึงตึง
5 วิเริ่มนับถอยหลัง สี่
ไปช้าๆนะไปช้าๆนะ
สาม
ช้าๆนะ
ได้ สองหนึ่งไปช้า
เออสิ่ง
ๆโอ้โห
ไม่ไงออกแล้วเรียบร้อย
ขึ้นบน
ดิสคอนเนคใหญ่
ขึ้นบนดิขึ้นบนดิ
ผิดทาง
ผิดทางโอ้โห
ผิดทาง
โค้ดนี้มันดิฟยากรู้สึก
น่ะยูโรตามมาติดๆครับผม DK จริงๆครับ DK เด็กโขก
ได้ ดิฟยากว่ะอันเนี้ย มันถนัดไอ้นี่ไงไอ้พวกแบบสมจริงอ่ะมันลบมันจะหนักหนักอ่ะแต่อันนี้โคตรเบาเลย
อ๋อ เตอดึดตึดตึงเตอดึดตึดตึง
รถแบบนี้มันทำ power slide ชัดๆตืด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 
โอเค มาจอดกันเลยครับผม นั่นไง มาจอดกันเลยหรือจะรอรอบลงอีก
ช็อตเมื่อกี้ fail มากครับ fail ที่สุดที่เคยทำมา
มาจอดกันเลย
เปลี่ยนรถดีกว่าว่ะ บูเลตเองลงมาประมาณอะ
บูเลตไม่ลงอะไรเลยลงแค่ Super GT แล้วก็
ผมลงอันเดียว
อะไรวะ เออเราลงแค่ Evo Simvia 350
ฟอลโล่
นนออกเลยนนออก
ไปเลยไปเลย
นนไปเลยวากอนวากอนตามช้าช้าช้าๆเหลือก็ไปดิฟไป
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้าย จะลงไปตกตึกตายหรือไง เลี้ยวซ้ายดิเว้ยเฮ้ย
นี่ดูพี่ตัวอย่าง
ไปตามไปโลตามไปโลตามไปโลไป
ไปไป
ตามไปโลไป ลั่น ตกตึก ลั่น ตกตึก ตกตึกไปดิ
ตกไปแล้ว เอือก
โอ้เศร้าใจว่ะเศร้าใจเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเอาขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ ขึ้นใหม่ไหม ไม่
เออขึ้นใหม่ไหม
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
โอเค